ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่อง Kevin Mix นะครับหรือว่าครูมิกนะครับ กลับมาในช่วงนะครับให้ความรู้นะครับ วันนี้นะครับคุณครูนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในช่วงของการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดูเทคโนโลยีของ Google กันนะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับที่สามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ Google Form กันนะครับ ซึ่ง Google Form เนี่ยถามว่าใช้ทำอะไรนะครับ ซึ่ง มันก็มีสักระยะหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับสักช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราเห็นว่ามีคนทำกิตติบัตรออนไลน์ออกมาเยอะมากเลย แล้วเราอยากรู้ว่า วิธีการทำนี่เขาทำยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูมิกนะครับก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีการทำเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็แบบทดสอบออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไงได้บ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมข้อคำถามไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะพิมพ์ไว้ใน Word หรือ PowerPoint ก็ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะทำฟอร์มข้อคำถามก่อนนะครับ เราก็จะไปที่ หน้าแรกของ Google นะครับ หน้านี้นะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า form นะครับผม FORMS นะครับผม ตัวนี้กดไป1ครั้งนะครับ เราจะเข้าประมาณอันที่3นะครับ ที่ไม่เขียนว่า form นะครับผม โอเค พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆทุกท่านนะครับ อาจจะเห็นนะครับ ว่ามี แบบฟอร์มนะครับ ที่จะเป็นแบบฟอร์มสำเร็จรูปให้เรานะครับ ทั้งการลงทะเบียนรับเสื้อยืดนะครับ คำเชิญร่วมงานเลี้ยง ข้อมูลติดต่อ การตอบกลับ การเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ แอข้างล่างเนี่ย2อันเนี่ยคือผมสร้างมาล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นฟอร์มใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านสร้างตอนนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ว่างนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผม กดไป1ครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนจากหน้าจอตัวฟอร์มนะครับ มาเป็นฟอร์มนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อฟอร์มก่อนนะครับ ถ้าเราอยากเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็อาจจะเขียนว่าแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนก็ได้นะครับผม แบบ ทดสอบก่อนเรียนนะครับ อันนี้นะครับ ตัวฟอร์มตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนชื่อให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งคำอธิบายฟอร์มเนี่ยก็คือเราอาจจะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ หรือสะกดชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ เพราะมันจะมีผลในการออกเกียรติบัตรนะครับผม สะกด ชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง ให้ถูกต้อง พร้อมเลือก คำตอบที่ถูก เพียงข้อเดียว ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หัวของเขานะครับ ซึ่งข้างบนหัวฟอร์มเนี่ยเราสามารถที่จะใส่รูปภาพไปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราจะเริ่มต้นที่ 3 จุดก่อนนะครับ 3 จุดนี้ก็จะมีปุ่มเลิกทำนะครับทำสำเนา ย้ายไปที่ถังขยะ รับลิงก์ พิมพ์ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกัน โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ ส่วนเสริม แล้วก็ค่าที่กำหนดนะครับ ตัวเฟืองนะครับ ก็จะมีตั้งค่าทั่วไปนะครับ มีรวบรวมที่อยู่อีเมลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนทำฟอร์มของเรานะครับ อันนี้คือเป็นติ๊กนะครับว่าจำกัดให้ใช้เพียงครั้งเดียวต่อ1ฟอร์มนะครับ ก็คือผู้ตอบเนี่ย คนที่ทำฟอร์มของเราเนี่ยสามารถที่จะดูอะไรได้บ้างนะครับ แก้ไขหลังจากส่งได้หรือเปล่า หรือดูแผนภูมิสรุป และข้อความตอบกลับได้หรือเปล่านะครับ ให้เราใส่ลงไปนะครับผม ส่วนการนำเสนอเนี่ย เราจะสามารถที่จะติ๊กได้ว่าเราจะสลับคำถามดีไหมหรือไม่สลับนะครับผม ทีนี้ครับส่วนสำคัญนะครับ ก็จะอยู่ตรงแบบทดสอบนี้นะครับ ให้เรามาเปิดทำแบบทดสอบก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้การประกาศผลคะแนนเนี่ยเราก็จะประกาศทันทีหลังจากที่ทำฟอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะกดบันทึกนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ฟอร์มของเราเนี่ยมันก็จะเป็นการทำฟอร์มเป็นแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันเป็นคะแนน0คะแนน เพราะเรายังไม่ได้ใช้คำถามเข้าไปนะครับ ทีนี้เราอาจจะตั้งคำถามง่าย ๆนะครับ ว่า คำถามอาจจะถามว่า รูปภาพ ข้าง ต้นหมายถึงอะไร นะครับผมเราจะใส่รูปภาพเข้าไปโดยเพิ่มรูปภาพจากตรงข้างๆนี้นะครับ แทรกภาพนะครับ เราอาจจะอัปโหลดนะครับ จากตัวคอมพิวเตอร์ที่เราเตรียมรูปภาพไว้นะครับ หรืออัปโหลดจากที่อื่นๆนะครับ ทั้ง URL ทั้ง Drive นะครับ ทีนี้ผมเตรียมไว้เป็นตาสพทนะครับผม เราก็จะกด Open เข้ามานะครับ Open เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่คำตอบที่ถูกต้องนะครับว่ารูปภาพข้างต้นมันคืออะไรนะครับ ผมก็จะใส่สพท ข้อที่1นะครับ สสส ข้อที่2นะครับ ทีนี้เราก็ จะรู้ได้ไงว่าข้อไหนมันถูกนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปกดตรงเฉลยคำตอบนะครับ เรากด1ครั้งนะครับ เราก็จะไปเฉลยตรงสพทนะครับ เราอยากให้รูปภาพนี้กี่คะแนนนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ตั้งแต่1ถึง1 1น่าจะถึงเยอะอยู่นะครับผมใส่เป็น5แล้วกันนะครับผม เห็นไหมครับว่าถ้าเราใส่5คะแนนตรงคะแนนรวมทั้งหมดข้างบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เราด้วยนะครับผม ผมใส่ข้อเดียวไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับมาบวกข้อคำถามต่อไปนะครับ ข้อคำถามที่เราอยากให้นักเรียนตอบเป็นคำถามที่อยากได้เป็นความรู้สึกนักเรียน หรือความรู้สึกของคนตอบนั้นๆ เราก็ใช้เป็นคำตอบสั้นๆนะครับผม อาจจะถามว่า ปู มีหน้าที่ทำอะไรในทุ่งนา อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือคำตอบเนี้ยเฉลยคำตอบเนี่ยก็คือเราก็จะทำเครื่องหมายคำตอบอื่นทั้งหมดว่าไม่ถูกก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือเราจะยังไม่เลือกคำตอบที่ถูกนะครับ เราก็จะใส่คะแนนเข้าไปนะครับผม ทีนี้ฟอร์มตัวนี้นะครับ อย่าลืมใส่ตรงจำเป็นด้วยนะครับ ว่าเราต้องตอบทุกข้อนะครับ ตัวนี้ก็ตอบมานะครับผม พอตอบมาเนี่ย เราก็สามารถที่ตรวจคำตอบให้เขาได้ทันทีนะครับ คำตอบตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบเราอาจจะใส่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เข้าไปนะครับ อย่างเช่น ปูมีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่รักษาระบบนิเวศ ระบบนาละกันนะครับผม เราก็กดบันทึกไปนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 5 คะแนน คะแนนรวมทั้งหมดในการทำฟอร์มนี้ก็จะเป็น 10 คะแนนนะครับ อันแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถามความรู้สึกนักเรียนนะครับ ว่าคิดยังไง ถามความจำของเขานะครับ อันนี้จะถามความจำเหมือนกันแต่เป็นให้ติ๊กถูกนะครับ ว่าไหนถูกต้องนะครับผม ทีนี้นะครับถามว่า จะเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ การที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยเราก็จะต้องกดส่งก่อนนะครับผม ถ้าเราอยากดูนะครับว่าฟอร์มของเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็กดตรงรูปตานะครับ มันจะเด้งมาเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ว่า มันเป็นอีกหน้าหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ว่าฟอร์มของเราเนี่ยถ้าคนอื่นทำมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ทั้งพื้นหลังแล้วก็ธีมนะครับ โอเค เราปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้หลายๆคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าเราจะใส่ตัวใบเกียรติบัตรเข้าไปยังไงดีนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็ทุกคนก็ต้องเข้าไปติดตั้งตัวส่วนเสริมก่อนนะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่ตัว 3 จุดนี้ก่อนนะครับผม เข้าไปที่ 3 จุดนี้ก่อนนะครับ ส่วนเสริมแล้วเข้าไปที่ส่วนเสริมนะครับ กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งส่วนเสริมกำลังมานะครับ ให้เรากดไปตรงที่แว่นนะครับ กด 1 ครั้งตรงแว่นนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่า certificate นะครับ พิมพ์คำว่า certificate นะครับ ก็คือ C E นะครับ มันก็ขึ้นมาตัวแรกนะครับว่า C E R T I F T E M นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะดึง certificate ตัวนี้นะครับ ซึ่งใครยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ มันก็สามารถนำมาใช้ในฟอร์มเราได้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะกด ตัวส่วนเสริมเข้ามาใช้ในฟอร์มนะครับ นี่นะครับผม กด Certificate เข้ามาใช้ในฟอร์มนะครับ เอ๊ะทำไมมันกดไม่ได้ Welcome to Certificate M click to see to icon to get the start then select Certificate show Certificate control the BG น่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับผมสักครู่นะครับผม กำลังกดเข้าไป เปิด นี่นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาใหม่ก่อนนะครับ มันน่าจะมีปัญหาในตัว Google นิดนึงนะครับ การตั้งค่า ซึ่งผมก็กดไปแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ การตอบกลับ กด เหมือนมันยังไม่ตั้งค่าอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะครับ ส่วนเสริมผมก็เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตั้งค่าจัดการแอป นี่ เป็นส่วนเสริมของฟอร์ม มันก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็จะทำ ที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงฟอร์มผมแล้วกัน โอเค ความรู้เบื้องต้นตรงนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันนะครับ จากที่ส่งเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรากดตรงนี้ เอ๊ะ ตัวนี้ก็ไม่มีเด้งขึ้นมา Certificate ออกมาแล้วนะครับ กด1ครั้ง ทีนี้นะครับ ตัว cert ของเราเนี่ย เรากดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นตัวโชว์ Control นะครับ Control นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะผมกลับไปที่ฟอร์มเดิมก่อน มันจะขึ้นมาให้หรือเปล่า จะได้ทำฟอร์มนี้เลย ไม่ขึ้นอีกแล้ว ลองกดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นหรือเปล่านะครับผมสักครู่นะครับ กด cert อ๋อมาแล้ว โอเคนะครับ อันนี้มาแล้ว โอเค พอเรากดใช้นะครับมัน Certificate เนี่ยมันก็จะเข้ามาเป็นหน้า Control นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวแรก Status เนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง Off หรือ On ได้นะครับ ว่าให้ส่งอัตโนมัติหรือไม่อัตโนมัตินะครับ ถ้าให้ส่งอัตโนมัติก็ใส่เป็น On นะครับผม นะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว คะแนนที่ผ่านนะครับผม คะแนนที่ผ่าน คะแนนที่ผ่านนะครับ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม กดไม่ได้ เปลี่ยนการตั้งค่า โอ เคนะครับ คะแนนที่ผ่านนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ 0 จนถึง 100% นะครับ ส่วนตัวผมเดี๋ยวผมตั้งไป 10% แล้วกันนะครับ ทีนี้ตัว template นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกยังไงดีนะครับ หรือทำตัว Google ที่มันเป็นตัว ใบเกียรติบัตรยังไงให้สวยดีนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เลือกใช้เป็นตัว PowerPoint ในการทำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเลือกตัว use a custom นะครับ template นะครับ เราก็จะไปที่ Drive ของเราก่อนนะครับผม ไปที่ Drive ก่อนนะครับ แล้วกดไปที่คำว่าใหม่นะครับ คำว่าใหม่ นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Google Slide ตัวนี้นะครับ สีเหลืองๆเนี่ย นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะได้มันเป็นหน้านี้ หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้มันจะมีอยู่ 2 กล่องข้อความ ข้างบนกับข้างล่างนะครับ ให้เราลบไปเลยนะครับ เราก็จะไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ให้มันเป็นไฟล์ A4 แบบแนวนอนก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับผม เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็คลิกตรงคำว่าตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษกด 1 ครั้งนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ เล็กๆขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไปที่ ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ แล้วก็คลิกไปที่กำหนดเองครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าช่องฝั่งซ้ายเป็น 29.7 นะครับ ช่องฝั่งขวาเป็น 21 นะครับ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็กดใช้ ทีนี้นะครับ ผมก็ได้ทำตัว PowerPoint ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะ insert นะครับ พื้นหลังเข้ามาเลยนะครับผม เรากดพื้นหลังนะครับ เข้ามา เลือกรูปภาพ เรียกดู นะครับ น่าจะอยู่หน้าจอ นะครับ Desktop นี่โอเค ผมก็จะกดเข้ามา Open นะครับ ตัวรูปภาพที่ผมทำไว้เนี่ย ผมทำไว้จาก PowerPoint นะครับ ผม ทำไว้จาก PowerPoint มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับทุกท่านอาจจะสงสัยว่า ตัวที่มันเป็นชื่อเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะครับ เราก็จะเข้าไปที่แทรกนะครับ กล่องข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยนะครับว่า พิมพ์เป็น กล่องข้อความนะครับว่าให้ชื่อของคนที่ทำเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะใส่ปีกกา2ปีก 1 2 นะครับผม เราก็จะใส่คำว่า FULL NAME เป็น full name นะครับ เราก็ตั้งค่าตัวนี้เลยนะครับว่าให้เป็นตัวอักษรแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเอาแบบทางการดีกว่านะครับ ก็จะใช้เป็นตัวอักษรประมาณสัก น่าจะ 28 ใหญ่ไปไหม 26 แล้วกันนะครับ ก็จะจัดกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางนะครับ เราก็จะกดอยู่ตรงนี้นะครับ การจัดข้อความนะครับ ไปกึ่งกลางนะครับผม นี่นะครับ เลขที่เกียรติบัตรนะครับผม เลขที่เกียรติบัตรเนี่ยเราก็จะพิมพ์คำว่า certificate นะครับ เราก็จะใช้กล่องข้อความอีกกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก๊อปตัวนี้เลยก็ได้ ก๊อป1ครั้ง เราก็จะเลื่อนไปตรงนี้เลยนะครับ เราก็ลบคำว่า full name ออกก่อนนะครับ เราก็ลดตัวปีกกาลง น่าจะเหลือประมาณสัก16 ก็น่าจะโอเคนะครับ นี่นะครับ เลขที่เกียรติบัตรให้เราใส่เป็น certificate นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม SE นี่ครับ อันนี้นะครับ ใส่เป็นตัวนี้ พอเราใส่เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ C E R T I F I C A T E นะครับผม ตัวนี้ นี่ อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน เน็ตช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราใส่เรียบร้อยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ C E R T I F I C A E C A แล้วก็ T E เขตแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ID นะครับผม ตัวนี้ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ไปก่อน ก๊อปตัวนี้ไปก่อน โอเค ก๊อปตัวนี้ไป เดี๋ยวมันน่าจะกระตุกนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับผมจัดหน้าอันนี้ใหม่ก่อน โอเคนะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ Certificate ID นะครับผม ID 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 นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ ปีกกาเปิดปิด ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวตั้งค่าก่อน เป็นตัวหนา นะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ Google Slide เนี่ยก็ถ้าจะบอกง่ายๆมันก็คือ Google PowerPoint เนี่ยแหละครับ อันเดียวกันนะครับผม เราทำ full name เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กิตติบัตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกลับไปที่ฟอร์มเดิมที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้ ทีนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับผม เลือก use a custom template นะครับผม กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็น select new file นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอ presentation ให้เราเลยนะครับผม อันที่เราทำเมื่อกี้คืองานนำเสนอไม่มีชื่อเนาะ กดตัวนี้ไป 1 ครั้ง แล้วก็เซฟนะครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับว่าเกียรติบัตรที่คนทำเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เราก็ลองกด ตัว email me to sample นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม ทีนี้ระบบมันก็จะทำการสักครู่นะครับ กำลังส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ โอเค ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Gmail นะครับ Gmail ตัวนี้นะครับ Gmail นะครับผม เปิด Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ เปิด Gmail แล้ว ก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นตัว sample นะครับ ของเกียรติบัตรของเรานะครับ นี่ ตัว sample เกียรติบัตรของเรานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย โหลดช้านี่นะครับถ้าเราแบบโอเคแล้วนะครับว่า ตัวหนังสือโอเค การใส่ ID card โอเคแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเดิมนะครับผม หน้าเดิมนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าวิธีการส่งคำตอบไปทางอีเมลของเขาเนี่ยเขาส่งยังไงนะครับ ให้เรากดตรง Advanced หนึ่งครั้งนะครับผม มันก็จะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือตัว Message นะครับ ที่เราส่งไปพร้อมกับ ตัวเกียรติบัตรอาจจะพิมพ์ว่าขอบคุณที่มาร่วมทำแบบทดสอบกับเราหรือยังไงก็ได้นะครับผม ทีนี้ตรงไฟล์นะครับ เราก็ไฟล์เป็นไฟล์ PDF อยู่แล้วนะครับ เราก็กด Save and Change นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเกียรติบัตรนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถทำเกียรติบัตรไปใช้ยังไงนะครับ ก็คือเราก็จะกดส่งนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่สิ ผมพูดผิดนะครับ ขอโทษทีนะครับ เราก็จะกดตรงสามเหลี่ยมนะครับ รับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้านะครับ ผมกด1ครั้งนะครับ มันก็จะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เลื่อนมาข้างล่างแล้วกดคำว่า รับลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับผมพอคัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาไปเปิดในหน้าอีกหน้าหนึ่งได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มของเรานะครับ ในการที่จะทำแบบทดสอบนะครับ เราก็สามารถ ก๊อปโค้ดนี้นะครับ ไปย่อเป็น QR code ได้นะครับผมก็วันนี้นะครับ การทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับของ Google Form พร้อมกับการออกใบเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สอบถามมาทาง YouTube ได้หรือทางคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับในช่องของผมนะครับ ช่อง Kevin Mix นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ